สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO Talk ค่ะเราพบกันวันนี้ขอเริ่มต้นกันด้วยเกร็ดความรู้สั้นๆ AEC จากประเทศเวียดนามค่ะคุณผู้ชมคะการลงทุนในเวียดนามนั้นนับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนักธุรกิจและผู้ประกอบการทุกท่านก็ควรที่จะประเมินศักยภาพของตนเองทั้งในด้านความเชี่ยวชาญในธุรกิจความสามารถในด้านการตลาดการพัฒนาเทคโนโลยีและบุคลากรประสบการณ์ในการลงทุนต่างประเทศและที่สำคัญคือวิสัยทัศน์ในการดำเนินธุรกิจด้วยค่ะ ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมการลงทุนในต่างประเทศนั้นจะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการลงทุนในประเทศของเราการประกอบธุรกิจจะต้องได้มาตรฐานสากลนักธุรกิจจะต้องมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและเป็นไปเพื่อประโยชน์ร่วมกันของทุกฝ่ายด้วยล่ะค่ะ โดยขั้นตอนของการอนุมัติจัดตั้งสาขาหรือสำนักงานตัวแทนบริษัทต่างชาตินั้นสามารถที่จะขออนุญาตจัดตั้งสาขาได้ในเวียดนามนะคะโดยขออนุมัติจากกระทรวงการค้าในส่วนที่เกี่ยวกับการค้าสาขาบริษัทต่างชาติสามารถดำเนินการได้ดังต่อไปนี้ค่ะอย่างแรกเลยคือส่งออกสินค้าที่ผลิตในเวียดนามอย่างเช่นสินค้าอุปโภคบริโภคหัตถกรรมและผลิตผลทางการเกษตรยกเว้นข้าวและก็กาแฟนะคะอย่างต่อมาคุณผู้ชมจะต้องนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเพื่อจำหน่ายในเวียดนามเช่นเครื่องจักรและอุปกรณ์สำหรับใช้ในกิจการเหมืองแร่การแปรรูปสินค้าเกษตรและประมงซึ่งนอกจากนี้บริษัทต่างชาติอาจจะขอตั้งสำนักงานตัวแทนในฐานะเป็นตัวแทนของบริษัทแม่ในต่างประเทศแต่ไม่สามารถดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการหารายได้อย่างเช่นการลงนามในสัญญาการรับชำระเงินโดยตรงและการซื้อสินค้าค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะการตั้งสำนักงานตัวแทนก็เป็นประโยชน์สำหรับการดำเนินธุรกิจและกิจกรรมพื้นฐานเพื่อจัดตั้งบริษัทจำกัดในอนาคตได้ค่ะและต้องดำเนินการในเวียดนามอย่างน้อย5ปีนะคะเอกสารที่ต้องใช้ก็ประกอบไปด้วยแบบคำขออนุญาตจัดตั้งสาขาหรือสำนักงานตัวแทนในเวียดนามสำเนาใบรับรองบริษัทและประทับตาโดยหน่วยงานราชการในประเทศของผู้ลงทุนและสำเนาใบรับรองบริษัทค่ะหากเอกสารถูกต้องและครบถ้วนก็สามารถอนุมัติโครงการได้ภายในเวลา15วันนับจากวันที่ยื่นเอกสารหลักฐานค่ะและเตรียมพบกับการเดินทางกับทัวร์ธุรกิจโดยรายการ CEO Talk จะพาคุณผู้ชมที่สนใจ ซึ่งคุณผู้ชมจะได้ทั้งการท่องเที่ยว และมองหาโอกาสทางการค้าในประเทศเวียดนาม ไปพร้อมๆกับการศึกษาลู่ทาง และหาโอกาสการลงทุน เร็วๆนี้เราจะจัดทริปท่องเที่ยว บุกตะลุยเวียดนาม อาทิโฮจิมินห์ซึ่งเป็นศูนย์กลางความเจริญทางเศรษฐกิจ และยังเป็นเมืองท่าที่สำคัญ และยังพร้อมมุ่งหน้าเพื่อเดินทางสู่ฮานอย พบกับวิทยากรคุณเถลิงศักดิ์มณีเนตร ประธานที่ปรึกษาที่ N Group ที่พร้อมให้คำปรึกษาและแนะนำการทำธุรกิจที่นั่น จากผู้รู้จริง ซึ่งประสบความสำเร็จมาแล้วในอดีต เราจะพาคุณผู้ชมไปค้นหาอาชีพประเภทธุรกิจว่าอะไรในธุรกิจใดที่มีโอกาสและความต้องการที่ตอบโจทย์ประชาชนมากกว่า 90 ล้านคน รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดที่ 086 866 2266 และ 086 905 2226 โดยทริปนี้จะออกเดินทางในต้นปีหน้ารับ AEC เพื่อมุ่งหน้าสู่ CLMV ห้ามพลาดกับโอกาสดีๆอย่างนี้รอคุณผู้ชมอยู่ กับทัวร์รูปแบบใหม่ ได้ทั้งท่องเที่ยวและวางแผนธุรกิจค่ะ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณวสันต์และคุณพลอยกาญจน์ เบนซ์ทองหล่อ เจ้าของกิจการเบนซ์ทองหล่อ ในตอน เจาะลึกโมเดลธุรกิจค้ารถจากพ่อสู่ลูกตอนที่ 1 ในช่วง เปิดโลกไปกับ CEO ท้ายรายการพบกับ The New Hyundai H1 Limited รถยนต์รุ่นล่าสุดในตระกูล H1 Series ซึ่งในวันนี้คุณโยธินจะพาไปทดลองขับในสภาพถนนจริง ในช่วง Recommend by โยธิน และท้ายรายการมีกิจกรรมมาให้ท่านผู้ชมได้ร่วมสนุกกัน จะเป็นอะไรกันนั้นห้ามพลาดนะคะสำหรับท่านใดที่มีคำถามและอยากส่งตรงหรือฝากถึง CEO ของเรา หรืออยากรู้เรื่องอะไรในธุรกิจประเภทไหน สามารถแนะนำและแจ้งความต้องการ โดยส่งมาได้ที่ Facebook Fanpage CEO Talk Thailand หรือที่ 02 527 1212-3 086 905 2226 และ 086 866 2266 ทุกคำถามที่คุณอยากรู้มีคำตอบเสมอค่ะ
เรานะครับจะร่วมกันเกาะติดไปที่เวียดนามนะครับ เราจะเข้าไปเปิดเรื่องของสภาพความเป็นอยู่สังคมวัฒนธรรม เศรษฐกิจการเงินแล้วก็การลงทุนนะครับ
เวียดนามยังมีโอกาส สำหรับนักธุรกิจ SME ทุกท่าน ผมยินดีที่ให้คำปรึกษาและเป็นพี่เลี้ยงพาท่านเข้าไปสัมผัสบุกกับตลาดเวียดนาม
พบกันได้เร็วๆนี้ครับ
สำหรับคุณผู้ชม นักธุรกิจ SME หรือนักลงทุน และนักธุรกิจที่สนใจและอยากขอข้อมูลด้านการค้าการลงทุน ในการรู้จักประเทศนี้ให้ดียิ่งขึ้น หรือกำลังมองหาลู่ทางเข้าไปลงทุนในประเทศเวียดนาม คุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลไปได้ที่ 02 527 1212-3 หรือ 086 866 2266 และ 086 905 2226
ทุกอย่างมีโอกาสนะครับ แล้วก็ความท้าทายต่างๆเหล่านั้นรอคุณอยู่ใน CEO Talk ครับ
ช่วงเปิดโลกไปกับ CEO
แค่คุณเปิด โลกก็กว้างขึ้น
พบมิตรภาพที่หลากหลาย
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุขมีไว้แบ่งปัน
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
สิงห์ Discover 500 กาลาปากอส
แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discover 500 แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
ดอกเบี้ยถูกขนาดนี้มาผ่อนเบนซ์ขี่กันดีกว่า GLA 2 ล้าน ผ่อนแค่ 20,000 E-Class 3 ล้านกว่า ผ่อนแค่ 30,000 กว่า S-Class 5 ล้านกว่า ผ่อนแค่ 50,000 กว่า ดาว 25% จะเอาอะไรมาดาวก็ได้ พระเครื่องรถยนต์นาฬิกาคอนโดที่ดิน หรือจะไม่ดาวก็คุยกันได้ทางนั้น ที่รามอินทรา 02 945 4555 และที่ซอยทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันละครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับเราก็ยังคงมาอยู่ที่เบนซ์ทองหล่อในซอย สุขุมวิท 55 เช่นเคยนะครับ วันนี้ครับเรามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านจากรุ่นสู่รุ่น วันนี้มีคุณวสันต์มานั่งพูดคุยกับเราด้วยในฐานะผู้ก่อตั้งนะครับเบนซ์ทองหล่อ dealer หมายเลขหนึ่งของเมืองไทยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับทั้งสองท่านนะครับ ไปทักทายนะครับ คุณพลอยกับพี่วสันต์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณโยธิน
สวัสดีค่ะ
ฮะวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่วสันต์นะฮะที่จะมานั่งพูดคุยด้วย หลายคนนะพอได้ดูคุณพลอยให้สัมภาษณ์ไป ก็จะบอกว่าคุณวสันต์ วางมือเบนซ์ทองหล่อได้จริงหรือเปล่า
วางมือกับมือวาง
นั่นแหละสิครับวางมือได้เหรอฮะ
ตอนนี้มือวางทำแล้ว
<laughs>
วางมือก็วางไปแล้ว
ครับ
แต่ยังวิ่งประกบอยู่ เหมือนวิ่งผลัดอะ
ยังคอยประคองอยู่
วิ่งผลัดนะส่งไม้ไปกันละส่งไม้ไปแล้วเธอวิ่งแล้ว
อืม อืม
เพียงแต่ผมยังไม่หยุดวิ่งกลัวไม้หล่น
โอ
กลัวไม้ห้ล่น
อืมอืม
กลัวไปเอง
ครับ
วอรี่ไปเอง
ยังมีความกังวลอะไรอยู่ครับในใจ
ไม่กังวลอ่ะคือเวลาเราทำอะไรผมเชื่อว่า เขาว่าธุรกิจครอบครัวนะฮะเวลาส่งผ่านไปเนี่ย เราก็อยากเห็นความเจริญเติบโต คนที่มารับช่วงใหม่ๆเนี่ย ก็อาจจะเห็นแต่ทางเดินที่ปูด้วยพรม ไอ้มุมบอดที่มันเคยเกิด เราคอยเตือนไอ้เรื่องนี้เท่านั้นเองว่าถ้ามันเกิดไอ้นี่ระวังนะถ้ามันเกิดไอ้นี่ระวังนะแต่มันยังไม่เกิดอะ
อืม อืม
แต่ไม่อยากให้เจอ
ไปห่วง ไม่อยากให้เจอ
<laughs> ครับ
กลัวว่าเจอแล้วเธอจะแก้ปัญหาแล้วเหนื่อยเหมือนเราเท่านั้นเอง
อืม
เท่านั้นแหละไม่มีอะไรละ
ครับ แล้วคุณพลอยล่ะฮะ คุณพลอยสิ่งที่คุณพ่อคอยประคองคอยดูแลคอยตักเตือน มีอะไรไหมครับที่เรานั้นยังมีความกังวลอยู่ในการบริหารธุรกิจเบนซ์ทองหล่อต่อไป
คืออย่างที่บอกว่าคุณพ่อเตือนเนี่ยในสิ่งที่เรา นึกไม่ถึงนะคะแล้วบางทีเนี่ยเราก็จะมองนึกไม่ออกหรอกว่า มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอมันปัญหามันจะเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆเหรอเราคิดไม่ออกว่ามันน่ากลัวขนาดนั้นแต่โอเคสิ่งที่พ่อเตือนเราก็ต้องฟังไว้ต้องคอยระวังไว้อย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นเอาไว้เป็น
อืม
backup ข้อมูลว่าโอเคนะเดี๋ยวต้องคอยระวังตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ถามว่าบางทีนึกภาพออกไหม ก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะคะมันจะน่ากลัวอย่างนั้นจริงเหรออะไรเงี้ยค่ะแต่คุณพ่อจะคอยเตือนตลอดตรงเนี้ยที่ย้ำทุกวันว่าเอ้ยตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะระวังนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ประคองไว้
สิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่วสันต์เมื่อปี 40 18 ปีผ่านมา นั่นคือสิ่งที่เราบอกเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับกับคุณผู้ชมว่าเป็นสิ่งที่จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วสำหรับ
ไม่ควรจะให้เขาเกิด
เรา อืม
เช่นตอนนั้นเราทำงานเนี่ย เราไม่มีเงินก๊อกสองเลยนะ บ้านช่องเอามาตึง
อืม
ทำงาน 100% แล้วไม่เคยนึกว่าวันหนึ่งเนี่ยแบงก์มันจะหยุดปล่อยเราไง ทั้งที่เรามีที่ดิน อยู่กับเขามีวงเงินสมมติ100 ล้าน อยู่ดีเขาบอกว่าไอ้ที่ดินที่อยู่มาการันตีไว้เนี่ย เป็นประกันเนี่ยแล้วมีวงเงินให้อยู่100 ล้านจากนี้ไม่ให้ใช้แล้วนะ
หยุดดื้อๆเลย
หยุดดื้อๆเพราะอะไรแบงก์บอกแบงก์ไม่มีตังค์
อืม
สิ่งพวกนี้เขายังไม่เคยเกิด แล้วพอแบงก์ไม่ให้ตังค์เนี่ยการค้าของเรามันต้องหมุนไง รถมาส่งลูกค้ายังเก็บเงินไฟแนนซ์ไม่ได้ช่วงระหว่างตรงนี้เราต้องใช้ตังค์
ครับ
แล้วแบงก์บอกไม่ให้ตังค์ละอ้าว แล้วเราจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อรถ ส่งให้ลูกค้าไปผ่อนไฟแนนซ์กว่าจะเก็บเงินได้เงินมันจะขาดมือช่วงเนี้ย
อืม
เงินในการหมุนเวียน มันอยู่ดีๆมันเจ๊งได้อย่างนี้เลยนะ
อืม
ไม่ได้เจ๊งเพราะเราทำอะไรเจ๊งนะ
อืม
อย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็บอกว่าพึ่งแบงค์ให้น้อยๆหน่อยที่เตือนนะ
อืม คุยกันแล้วนะครับเรื่องนี้
ก็เตือนตลอดนะ
ค่ะ
อืมอืม
พึ่งให้น้อยที่สุด
อืม
ทำงานเท่าที่เราทำได้อย่าไปพึ่ง เขา 100% ผมพึ่ง 1000% ไม่ใช่ 100% นะ
ถือว่าเป็นบทเรียนอะไรที่เราจะมีการบอกต่อจากรุ่นสู่รุ่นถึงลูกไหมครับเรื่องนี้
บทเรียนก็คือว่าเพื่อนแท้ไม่มีสักคน
อืม
เวลาอยู่จนเพื่อนหนีหมด
นี่เรื่องจริงนะครับ
อยู่จนไอ้เพื่อนที่ เราไม่ต้องไปกวนเขานะแค่นัดกินข้าวให้ไม่อยากเจอเราเลย ยังจนน่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ยิ่งแก่ด้วยจนด้วยนะไปกันใหญ่ <laughs> ไอ้ตอนที่หนุ่มๆแล้วจนก็แย่อยู่แล้วนะ
อืม
แก่แล้วอย่าจน
อืม
ทีนี้
อืม
แม้กระทั่งเราจนเนี่ยนะ เรายังต้องช่วยเหลือไอ้คนที่จนกว่านี่คือมันหนักนะ
อืม
เพราะเราจนเราเจ็บเราเหนื่อยเราลำบากมีคนลำบากมากกว่าเราอีกที่เราทิ้งไม่ลงเนี่ย
อืม
ตรงนั้นมัน ดับเบิลเหนื่อยเลยนะ
อืม อืม
คงไม่เกิดอีกแล้วล่ะ
อืม
สำหรับเขานะ
ผมได้มีโอกาสคุยกับพนักงานเบนซ์ทองหล่อมานานนี่นะฮะทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแม้กระทั่งเกิด crisis พวกเขาไม่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนก็ออกตรงก็เต็ม ทุกคนก็ยังมาทำงานอยู่ดีมีสุข นั่นคือสิ่งที่ผู้นำควรจะมีในตัวไหมครับ
เขาจำเป็นกว่าเราอ่ะมีเงินเนี่ยแทนที่จะให้แบงก์ก่อน ต้องให้พวกนี้ก่อน ไอ้แบงก์มันไม่เจ๊งหรอก
อืม
เราก็เสียเครดิต
อืม
แต่พวกนี้ไม่ให้เขาไม่ได้เขาไม่มีกินถึงแม้จะมาแล้วไม่มีงานทำ เพราะบริษัทเราไม่มีกิจกรรมอะไรเลยมันนั่งรอเพื่อจะกลับบ้าน
แต่ก็ต้องมา
แต่ก็
มาตอนเช้า
เงินเดือนก็ต้องจ่าย
ต้องจ่ายมาตอนเช้าเพื่อรอจะกลับบ้าน
อืม ครับ
ไม่มีอะไรทำบัญชีก็ไม่ต้องทำเพราะรถไม่ได้ขายก็เลยบอกไปขายข้าวแกงกันดีกว่าไหม
อืม อืม
ที่ตอนนั้นอ่ะเราเปิด
ก็เลยเป็นที่มา
ร้านขายข้าวแกงขาย
อืม
ขายส้มตำ
ส้มตำ
ครับ
เพื่อไม่ให้มันเบื่อเท่านั้นเอง
อืมเป็นที่เริ่มต้นของตลาดนัดคนเคยรวยนั่นเองคุณพลอยครับส่วนหนึ่งเนี่ยมีหลายคนที่เขามองเข้ามายังธุรกิจของเบนซ์ทองหล่อมีการพูดถึงว่าสิ่งหนึ่งที่คุณพ่อมีจุดเด่นในการทำธุรกิจคือ connection ส่วนตัวคุณพลอยมองตัวเองเรื่องนี้ยังไงครับ
เราก็ต้องพยายามสร้างอะค่ะพยายามสร้างเหมือนกันเพราะว่า connection พ่อแน่นอนตอนนี้ก็เป็นยุคของพ่อแต่ว่าวันหนึ่งมันก็ต้องถึงยุคของคนอีกรุ่นหนึ่งใช่ไหมคะเราก็ต้องพยายามสร้างนั่นเองค่ะ
อืม
เพราะว่าอย่างที่พ่อบอกมีเจอปัญหาอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ connection ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่พอจะช่วยกันได้บ้าง
อืม คุณวสันต์ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกับคุณพลอยเรื่องนี้ไหมครับ
ก็เขาดูผมมากกว่า เวลามีปัญหาอะไรก็ปล่อยเขาแก้ไป
อืม
พอเขาแก้ รู้สึกเฮ้ยมันช้าจังเราก็บอกนี่ไงหมุนไปหาคนนี้สิ เราหมุนกิ้งเดียวก็หลุดเลย
อืม คุณพลอยตั้งแต่รับช่วงดูแลเป็น CEO ของเบนซ์ทองหล่อนี่เรียกว่าเต็มตัวแล้วนะครับ
นานแล้ว
นานแล้วนะครับ
นานแล้วนะ
นานแล้วค่ะ
เกือบ10 ปีแล้ว
7 ปีคือตั้งแต่เข้ามาเนี่ยพลอยว่าธุรกิจมัน ก็ไม่ได้สวยหรูไปตลอดนะคะมันมีช่วงขึ้นขึ้นลงลงอย่างเข้ามาตอนแรกก็มีเรื่องวิโต้มีอะไรเงี้ยให้เราได้เรียนรู้
ติดสต็อก
แบบ
200 คันอย่างเงี้ยทำไง
อ๋อครับ
ไม่ใช่เบาๆอ่ะแบบหนักๆเลย
อืม
<laughs> อันเนี้ยมันค่อยๆเรียนรู้มาจากปัญหาค่อยๆแก้มาอะไรเงี้ยค่ะพลอยว่าก็ดีเพราะว่าเราไม่ได้เข้ามาแล้วก็นั่งแบบโหทุกอย่างสบายสวยงามไม่ต้องทำอะไรเลยอะไรเงี้ยมีปัญหาให้มาเรียนรู้
อืม
เรื่อยๆก็เป็นอะไรที่สนุกแล้วก็ได้เรียนรู้เยอะอะค่ะ
อืม ครับผมมีคำถามที่ผมสงสัยมานานนะครับเวลาที่เราต้องการจะไปพบ CEO บริษัทรถยนต์หรือเป็น dealer รถยนต์แต่ละที่แต่ละท่านเนี่ย ห้องทำงานจะอยู่ข้างบนและเป็นสิ่งที่เข้าพบยากมากเลยแต่เวลาที่เราเดินมาเบนซ์ทองหล่อเนี่ยจะสัมผัสได้ถึง CEO เบนซ์ทองหล่อตัวจริง พบได้ง่ายมากเลยเป็นเพราะอะไร
พบได้ง่ายกว่า
<laughs>
พบได้ง่ายกว่าพบพนักงาน
โอ้
เอาจริงๆ
ครับรู้สึกจะโต๊ะแรกด้วยซ้ำไปเข้ามาพบเลย
ถ้าผมเห็นคุณก่อนผมก็ไปเปิดประตูเลย
อ๋อ
คนมาหน้าแปลกๆผมจะไปทักเลย
ครับ
เราทำงานกลับกับเขาไง
อืม
ผู้ใหญ่อยู่หน้าเด็กอยู่หลัง
อืม อืม
ทุกองค์กรเขาบอก ผู้ใหญ่อยู่หลังเด็กอยู่หน้า
อืม
เอาทหารไปตายก่อน
อืม
และแม่ทัพอยู่ข้างหลัง
ครับ
ไอ้นี่บอกเฮ้ย แม่ทัพออกก่อนทหารมันจะได้ไม่ตาย
อืม อืม
เพราะแม่ทัพรู้วิธีหลบหลีก
อืม
ปกป้องลูกน้องเรารบไม่เหมือนชาวบ้านเขาไง
ครับ
ถึงทำให้เราเป็นองค์กรเล็กๆที่รอดมาได้ถึงวันนี้เพราะแม่ทัพอยู่หน้า
อืม นั่นคือความเป็นนักการตลาดในตัวของคุณวสันต์เองด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ
มันก็รวมอยู่ในนี้ทั้งนักการเงินการตลาด
อืม
อะไรอยู่ในนี้หมดซึ่งน้องพลอยก็เป็นอย่างนั้นโต๊ะน้องพลอยอยู่หน้าเลย
อืม อืม อืม
อยู่เดินมาเจอน้องพลอยก่อนเลย
และมีอีกอันหนึ่งที่อาจจะต้องแลกเปลี่ยนกันเรื่องของแคมเปญเบนซ์ทองหล่อใครเป็นคนคิดครับไม่ว่าจะเป็นคนดีไม่ต้องดาวที่โด่งดังมาในอดีต
พวกนี้เขาก็จะคิดกันก่อนเขาจะคิดกันก่อน
นี่เลย
วางแผนกันยังไงครับได้มีการพูดคุยกัน
ว่าจะมีรถรุ่นนี้เริ่มเหลือแล้วนะ dealer นั้นตัดราคาเขาเหลือรถเยอะทำยังไงเนี่ยเอาพลอยยังไง
ก็เริ่มพอเวลามีปัญหาค่ะ
อืม
ก็จะช่วยกันเริ่มคิดแล้วว่าจะทำยังไงดีจะทำไง แต่สุดท้ายจริงๆจะทำยังไงหรือแคมเปญหรือคำเด็ดๆที่จะหลุดออกมาเนี่ย ก็จะมาจากพ่อทั้งนั้นเลยเพราะว่า
อืม
กว่าที่จะออกมาเนี่ย คุณพ่อทั้ง คิดมา360องศาแล้วว่าคำจะออกมายังไง จะแคมเปญใช้คำอะไรที่มันฟังแล้วมันแบบ โดนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากคำเด็ดๆเนี่ยมาจากพ่อทั้งนั้นเลย
อืม
ค่ะ
และดูเหมือนจะได้ผลทุกครั้งที่เราทำแคมเปญด้วยซ้ำไป อืม
ก็ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ก็
ใช่
เราพูดแล้ว
ก็ติดหูเลยอะค่ะพอพูดปุ๊บ
อืม
เขาเข้าใจง่ายเราจะหาภาษาที่พูดแล้วเข้าใจง่าย
โดนเลยใช่
ครับ
แล้วไม่ต้องมี question อะไรเลย
อืม
ฟังแล้วปุ้ง
เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคุณพลอยชื่อเสียงของเบนซ์ทองหล่อส่วนหนึ่งเนี่ย คนรู้จักคุณวสันต์ก็คือเบนซ์ เดินไปที่ไหนไปงานสังคมที่ไหนก็คือโลโก้เบนซ์ทองหล่อติดตัวไปด้วย ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราสร้างยากง่ายยังไงครับเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน
จะบอกว่าง่ายก็ง่ายนะคะเพราะว่าไปไหนแล้วเราบอกว่าเราเป็น ลูกพ่อลูกแม่หรือเป็นเบนซ์ทองหล่อ มันโดนเขาเรียกอะไรสังคมจะยอมรับไปโดยปริยายอะค่ะ แล้วก็ทุกคนก็จะคือสิ่งเหล่านี้มันถ่ายทอดออกมาอย่างที่พลอยบอกเขาที่แล้วว่า สิ่งที่พ่อกับแม่สร้างไว้เนี่ยพอเราไปไหนแล้วเราบอกว่าเราเป็นลูกพ่อลูกแม่เนี่ย ความดีหรือชื่อเสียงเลยก็ตามที่ทั้งสองท่านสร้างไว้เนี่ยก็จะโดนมาที่เราด้วยจะเป็นคำชม ทำให้เราโดนยอมรับไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่าจริงๆง่ายนะคะ
อืม
ว่าคำว่าเบนซ์ทองหล่อก็ติดตัวเราไปอยู่แล้ว
คุณวสันต์
เขาเรียก CSR
อ๋อ
ฝรั่งเรียก
ครับ
ค่ะ
แต่จริงๆเราทำมาตั้งนานแล้ว
ครับ
เราเช่นเราจัดให้เด็กหัดขับรถมีวินัยหนูน้อยจราจร
อ่า
ทำมาตั้งนานแล้วเราก็จับผู้ใหญ่ไปปฏิบัติธรรม
ครับ
นะเข้าคอร์ส
ซึ่งทำมาต่อเนื่องนะครับ
โอ้ทำมา
ทำมาจนถึงวันนี้ยังทำอยู่เลย20 กว่าปี
อืมอืมซึ่งทางพี่ไก่เป็นคนที่เข้าไปดูแลเต็มตัวตอนนี้
คุณแม่น้องพลอย
ค่ะ
ก็คือคุณแม่ของคุณพลอย
นะ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ย ตั้งแต่พลอย จริงๆพลอยมี experience 30 กว่าปีตามอายุเธอนะเพราะเกิดมาอยู่ที่นี่เลยไง
ครับ
ไม่ใช่มาแค่7 ปี 8 ปีรับงานซึมซับมาตั้งแต่ตอนนู้นเธอก็อยู่ในเหตุการณ์
คุณพลอยมองอาชีพของ dealer ขายรถส่วนตัวมองยังไงครับอาชีพคนขายรถคืออะไร
คือการให้บริการนั่นแหละค่ะเพราะว่าเขาก็จะมองว่าเราเป็นที่พึ่งการซื้อรถ คันหนึ่งเนี่ย เราต้องให้ทั้งความไว้เนื้อเชื่อใจเขาให้คำแนะนำที่ดี กว่าที่เขาจะมาซื้อกับเราได้เนี่ยนะเพราะว่าคุณจะไปซื้อที่ไหนรถมันก็มีเหมือนกันทุก dealer ก็มีรถ C class E class มีเหมือนกันหมดแต่ความไว้ใจที่เขาจะไว้ใจและเชื่อใจว่าอยากจะซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยฉันก็อยากจะซื้อกับคนที่ไว้ใจได้
หนึ่งราคาต้องไม่แพงกว่าที่อื่น
คุณจะดูแลไปด้วย
ครับ
ถูกกว่าเท่าไหร่อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
อย่างน้อยต้องไม่แพงกว่า ข้อ2 after sale
จะไม่โกงเขาไม่เอาอะไรอะไรไปใส่อะไรเงี้ยเขาก็ต้องอยากได้คนที่เชื่อ
service
ซื่อสัตย์
ได้ใช่
อืม
ซ่อมบำรุงจากนั้นอีก10 ปี
อืม
ต้องมั่นใจว่าเราทำให้สุดความสามารถ
พี่วสันต์เคยให้สัมภาษณ์รายการไปเนี่ยนะครับว่าการขายรถเนี่ยแม้กระทั่งลูกค้าที่เดินเข้ามาเนี่ยประโยคแรกที่ลูกค้าจะพูดคือ ลดได้เท่าไหร่
ใช่
คำพูดนี้คุณพลอยเคยเจอกับตัวเองไหมครับ
มีค่ะเป็นตลอด
เราขายรถราคาทุนเราขาย
แล้วเราตอบได้ไงรู้ไหม
ว่าไงครับ
ลดเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญผมถูกที่สุดในประเทศไทยก็แล้วกัน
นั่นคือคำตอบที่บอกกับลูกค้าไป
ให้เขาได้รับรู้อันนี้ไปเลยว่า
อ๋อ อืม
ยูจะซื้อหรือไม่ก็แล้วแต่
อืม
ราคาที่ผมให้เนี่ยยูหาต่ำกว่านี้ไม่ได้ก็แล้วกันนี่คือ keyword ของเรา
ต้องให้เขามั่นใจตรงนี้ให้ได้
อืม
ถึงยูจะเดินออกจากโชว์รูมนี้ไปยังไม่ซื้อไปเช็คที่อื่น คำนั้นที่ผมให้ไปก็ยังถูกที่สุดในประเทศไทย
แม้แต่เราขายเราไม่มีกำไรเราก็ขาย
ขาดทุนก็ขาย
คุณพลอยครับความท้าทายจากนี้ไปทราบมาว่าเราจะมีการปรับปรุงเรื่องของโชว์รูม แผนเป็นยังไงบ้างครับของเราตอนนี้
จากที่เบนซ์เขากำหนดมาเนี่ยนะคะภาพลักษณ์เขาก็มองว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่แบบเดิมไม่ได้ละโชว์รูมต้องสวยงามขึ้นต้องทันสมัยขึ้นแล้วก็คิดว่าภายในปีหนึ่งเราก็จะมีโชว์รูมใหม่ที่สวยงาม
กดดันไหมครับกับยอดขายในฐานะ dealer เบอร์หนึ่งของ Mercedes-Benz ประเทศไทย กดดันไหมครับกับหน้าที่นี้ของ dealer เบนซ์ทองหล่อ
อย่าบอกว่ากดดันดีกว่าค่ะก็เราก็ต้องวิ่งให้เร็วที่สุด นะคะก็คือทุกคนก็วิ่งตามมาติดๆแหละแต่ว่าเราก็อย่าหยุดวิ่งอย่าสะดุดอย่าอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องทำให้เต็มที่
ผมเคยมีโอกาสคุยกับพี่วสันต์สิ่งหนึ่งที่พี่วสันต์เป็นห่วงคุณพลอยเนี่ยนะครับอันนี้เราคุยกันนะครับ พี่วสันต์เป็นห่วงเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนปัญหานี้แก้ไขหมดไปหรือยังครับ
ตอนนี้ผมว่าก็เบาลงเพราะเบนซ์เขาเข้ามาช่วย
อืม
เบนซ์เองเขามีเบนซ์ลีสซิ่งเข้ามา
ครับ
support เราเต็มๆเลยอย่างเช่นรถมาเนี่ยไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะ
อืม
ก่อนนี้ต้องหาเงินไปซื้อรถมาขายก็มีคุณชายอุ๋ยนี่แหละคุณชายอุ๋ยรองนายกเนี่ย
อืม
support ผมมาตลอดเลย
อ๋อหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลเนี่ยนะฮะครับ
ครับ ท่านอยู่แบงก์กสิกร
ครับ
แล้วก็ท่านก็กสิกรก็มีเครือข่ายไป ทิสโก้ไปเครือข่ายภัทรอะไรก็แล้วแต่ถ้าเงินแบงค์เต็มท่านก็ไปเอาที่อื่นให้ผม เขาเชื่อว่าสิ่งที่ผมกู้มาพอขายรถได้ผมไปคืนได้ไง
ทีนี้ผมถามหน่อยความคุ้มค่าที่ทีแรกบอกไปว่าขายคันหนึ่งขาดทุนก็ขายเมื่อมองกับโมเดลธุรกิจกับราคาที่ดินราคาวาละล้านกว่าบาทคุ้มกับการทำโชว์รูม
ไม่คุ้มเลยจอดรถยังไม่คุ้มเลยเอาเบนซ์มาจอดเนี่ยแล้วขายได้เนี่ยไม่คุ้มเลยกำไร 3,000 5,000 10,000 จอดรถยังไม่คุ้มเลย
ครับ
ที่ดินที่เรามีพันล้านอ่ะสมมติว่ามันขึ้นปีหนึ่ง 10% ผมได้เงินมาเท่าไหร่
เงินงอกขึ้นมา100 ล้าน
yes นี่นะที่เราอยู่ได้ทุกวันเนี่ย มันขึ้นมาเองบุญเก่ามันมี
เคยคุยกับลูกไหมครับก่อนจะมาดูแล ว่าลูกชอบไหมลูกจะเอาอาชีพอื่นไหม
ถามบ่อยมากชอบไหมเพราะว่าสังคมอันนี้มัน แข่งขันสูงมาก แล้วก็หน้ายิ้มใส่กัน
ข้างหลังซ่อนมีดหรือเปล่า
ไม่รู้ผมไม่ได้พูดนะผมว่าหน้ายิ้มใส่กัน แล้วมันขายสินค้าเหมือนกันน่ะลูกค้าคนเดียวกันน่ะ มันจะรักกันได้ยังไงอ่ะ เพราะทุกคนต้องอยากขายให้คนเนี้ยอยากขายใช่ไหม มันก็ยิ้มใส่กัน ก็สงสารลูกว่าทำไมต้องมาอยู่ในที่นั่งอย่างนี้ก็ถามไหวไหมชอบไหมเธอยืนยัน อย่างมั่นใจว่าชอบครับพ่อเอาชอบก็ทำต่อ
คนที่รู้จักคุณวสันต์ ไม่มีทางคุณวสันต์จะ ยังไงก็ยังจะคอยเป็นแบ็คที่จะช่วยผลักดัน
เป็นพ่อความเป็นพ่อมากกว่านะ ไม่ใช่ในเชิงธุรกิจแล้วนะธุรกิจเธอไปรอดเราก็ยัง the best dealer อยู่ เพราะที่เราวางลูกน้องไว้ให้วางวิธีการวางความเป็นเบนซ์ทองหล่อวางที่คนรู้จักความไว้วางใจเนี่ย เธอรับไปแล้วก็ตัวนี้มันไปได้ในเชิง ทำธุรกิจ แต่ความเป็นห่วงก็คือพ่อที่ห่วงลูก
ให้คะแนนคุณพลอยยังไงครับบริหารงานเบนซ์ทองหล่อเต็มตัวมาหลายปีแล้ว
สัปดาห์หน้ามาตามกันต่อกับคุณวสันต์และคุณพลอยกาญจน์ เบนซ์ทองหล่อเจ้าของกิจการเบนซ์ทองหล่อตอนเจาะลึกโมเดลธุรกิจค้ารถจากพ่อสู่ลูกช่วงหน้าพบกับ The New Hyundai H1 Limited ในช่วง Recommend by โยธิน
กาลาปากอส ผมว่าคุณคงเคยได้ยินชื่อนี้
ไปที่จุดตั้งต้นของแกนโลก
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุขมีไว้แบ่งปัน
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
ที่กาลาปากอส
แค่คุณเปิด
โลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discover 500 แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
ทุกท่านที่มีพระเครื่องโปรดทราบ ผมวสันต์ เบนซ์ทองหล่อ เซียนฉ่อยเซียนนันท่าพระจันทร์ จะมารับตรวจเช็คพระเครื่องให้ท่านฟรีที่ตึกเบนซ์มอลล์ซอยทองหล่อ สนใจต้องโทรนัดหมายมาก่อนนะครับ 027148888 ผมอยู่ทุกอาทิตย์แหละครับ
ช่วง Recommend by โยธิน
นี่แหละครับ ตอนนี้ผมอยู่บน Hyundai H1 ตัว Limited นะครับเขาที่บอกไว้เขามีแค่ 400 คันนะครับ เฉพาะสีขาว รถตู้เนี่ยนะส่วนตัวผมมองว่าเป็นรถที่ขับง่าย เนื่องจากว่าหน้ามันสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการจะเลี้ยวการจะควบคุมต่างๆเนี่ย ก็ง่ายยิ่งขึ้นรวมถึงความสูงที่เราเห็นเนี่ยนะฮะเราจะมองผ่านกระจกบังลมหน้าไปเนี่ยเราจะเห็นทั้งหมด กว้างทั้งหมดเลยนะฮะรวมถึงรุ่นนี้เป็นเสา A-pillar ที่ไม่มีอะไรที่จะมาบดบังทัศนวิสัยเวลาเรามอง ไม่ว่าจะเป็นมุมตรงหรือมุมด้านข้างเองก็ดีเนี่ยนะครับ ก็ส่วนตัวค่อนข้างชอบนะฮะในรถตู้จะมีอย่างเดียวนั้นคนอื่นที่อาจจะติดกันก็คือเรื่องของความยาวของรถ แน่นอนนะฮะเมื่อเกิดมีความยาวมากยิ่งขึ้น การเลี้ยวการกะระยะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องให้ความใส่ใจและความจำเป็นมากเช่นกัน ท่านใดนะฮะที่ชื่นชอบฮุนไดตู้รุ่นนี้อยู่แล้ว แล้วใช้เงินจ่ายเพียงแค่ล้านกลางๆ ก็สามารถที่จะมาเป็นเจ้าของได้ที่สำคัญคุณผู้ชมภาษีประจำปีถูกด้วยนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้นั้นเป็นรถ 12 ที่นั่ง แต่ถ้าเรามองกันในกลุ่มรถตู้ในบ้านเราทั่วๆไปที่เป็น MPV นะฮะ ก็จะเห็น sizing ที่มันเล็กลงกว่านี้ ซึ่งเราไม่ได้เอามาเปรียบเทียบกันนะครับ เพียงแต่ว่าพูดถึงระดับราคาจ่ายต้อง 3 ล้านกว่า 2 ล้านกว่า ก็รถเหมือนกันเดินทางได้เหมือนกัน รุ่นนี้ฮะที่ผมเห็น องค์กรบริษัทห้างร้านต่างๆ นั้นมีการใช้งานกันแพร่หลาย แล้วก็เห็นวิ่งกันขวักไขว่นะฮะ โดยเฉพาะ H1 Series เต็มท้องถนนในเมืองไทย นั่นคือสิ่งหนึ่งนะฮะที่จะตอบคุณผู้ชมได้ว่า ถ้าไม่ดีจริงนะฮะแล้วไม่เป็นที่นิยมจริงๆ ไม่มีวิ่งกันเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองมากมายขนาดนี้หรอกครับ แล้วก็นี่คือเหตุผลหนึ่งนะครับที่เรานั้นถือโอกาสเอาตัวนี้มาแนะนำเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เองนะฮะใครที่ชื่นชอบไปนะฮะไปดูแล้วก็ไปทดลองขับ คันนี้นะฮะสนนราคาค่าตัวประมาณ 1,600,000 เศษ เท่านั้นเองก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมฮุนไดนะฮะเขามีอยู่ 20 กว่าแห่งทั่วประเทศ ถ้าชื่นชอบนะครับรถเกาหลีก็ไปดูได้ที่โชว์รูมฮุนไดวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะบริษัทฮุนไดมอเตอร์ไทยแลนด์ที่ให้ยืมนะครับรถ H1 Limited เอามาแนะนำในรายการวันนี้นะครับ วันนี้เวลาหมดนะครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนะฮะที่จะมาแนะนำรถยนต์รุ่นไหนอย่างไรก็ติดตามดูนะฮะแล้วก็เช่นเคยสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะให้เราเอารถรุ่นนั้นมาแนะนำเอารถรุ่นนี้มาให้ เห็นนะฮะเอามาทดลองขับก็ส่งรายละเอียดความต้องการเข้ามาได้นะฮะสะดวกสบายนะฮะก็ที่หมายเลขโทรศัพท์ 025271212-3 นะฮะหรือจะเป็น 086 866 2266 เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กิจกรรมดีๆสำหรับแฟนรายการ CEO Talk เพียงตอบคำถามเข้ามาค่ะว่าแขกรับเชิญในรายการวันนี้คือใคร บอกให้ถูกทั้งสองท่านนะคะ ส่ง SMS คำตอบของคุณเข้ามาได้ที่ 086 866 2266 และ 086 905 2226 ผู้ที่ตอบถูกมีสิทธิ์ได้รับบัตรคอนเสิร์ต To Play to Charity Concert จำนวน 1 รางวัล รางวัลละ 2 ที่นั่ง มูลค่า 3,000 บาท สุดยอดคอนเสิร์ต 2 ตำนานของวงการเพลงไทย วงคาราบาว และป๊อตธนชัยอุชิน ในวันพฤหัสบดีที่ 17 ธันวาคม เวลา 1 ทุ่ม โรงหนังสกาล่า ขายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย มอบให้กับมูลนิธิสภาศูนย์การดำรงชีวิตอิสระของคนพิการประเทศไทย และมูลนิธิส่งเสริมพัฒนาเด็กและเยาวชน สัปดาห์นี้เวลาหมดลงแล้ว เราพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
ประเทศเราโชว์เยอะรถขายไม่ออกหรือเปล่า
ลดเหลือ
อ๋ออืมอืมอืม
ทำให้คิดแล้ว
ครับ
พอมาจองรถได้เลยครับทุกสีเอาสีไหนฝรั่งชอบมากโอ้ยมอช้อยได้เลือกของเราบอกไม่มีหรอกครับรอ5
รอไป
เดือนถึงจะซื้อถ้าบอกหลังบ้านมี
ครับ อืม
โอ้ยรถ
เริ่มลังเลแล้ว
อืม
ขายไม่ออกหรือเปล่า
อืม
ถึงเหลือขนาดนี้มันไม่เหมือนกันอันนี้คุยกันคนละภาษาเพราะฉะนั้นผมก็ไม่คุยกับฝรั่งละให้น้องพลอยไปคุยละ
ครับ อืม
มันก็ต้องชิงธงก่อนจังหวะ
อืม
หรือการที่เราคิดก่อนทำก่อนเนี่ยถ้าคนอื่นเขาจะมองเป็นตัวแสบ ก็ช่วยไม่ได้แต่ว่าในเมื่อเราคิดได้ก่อนเราจะลงมือทำก่อน
อืม
เพื่อโอกาสทางธุรกิจมันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย
เขาทำได้ดีกว่าผมอะ
อืม อืม
ทำได้ดีกว่าผม